การรู้สึกว่าจะเป็นวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบแปด ก็เลยเกิดการล้มทลายลง ลงเบิร์ดเลยทุกคน ที่ได้ยินว่าอ่านว่าธาตุพนมลมอ่ะ นั่นแหละ
พร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทอาเรียนเชิญจ้าพี่น้อง
นั่น ไอ้จังเออมันจะบ่รีบจังบ่ไปได้มาบ่ได้บ่ได้ผูกหลายเทื่อ
ทำบุญทำกุศลตามศรัทธาของเรา
นั่น ว่ามันยากก็ไฟจุดนี่ออกนั่นตามนั้นน่ะเออ
อ๋อ อันนี้สุดผู้ไทยเล่หนูเนาะ งามเนาะยืนให้เบิ่งแน่ <laughs> อ๋อ โอเค สวัสดีทุกคน ตอนนี้เฮาอยู่ที่วัดพระธาตุแล้วเนาะก็คือ
เรียนเชิญนะครับ
พระธาตุใหญ่เลยทุกคนนี่ วัดพระธาตุพนม
คุณใจดีเศรษฐีผู้ใจบุญ
วรมหาวิหาร อ่านถือบ่บุ หรือว่าอ่านว่า
อนุโมทนาบุญพี่น้อง
วรมโมเมนต์ดอกมันจะเป็นวัดพระธาตุพนม
คุณ
วรมหาวิหารนี่
สมชัยสมบูรณ์ขอนแก่นสอง
ตอนนี้เฮาเพิ่งมาฮอดเนาะทุกคน ก็สิเป็นช่วงเที่ยงๆบ่ายๆพอดี
ร้อยบาท
ตอนนี้มันเป็นวันอาทิตย์คนก็สิหลายแน่
อนุโมทนาครับ
เดี๋ยวเฮาสิ
แล้วก็คุณเยาวริศหนึ่งร้อยบาทแล้วก็คุณธนสิน
ไป เพิ่นบูชาดอกไม้จั่งใดบุเดี๋ยวเฮาพาเข้าไปทุกคน โอเคทุกคนก็คือได้มาแล้วดอกไม้แล้วแต่ศรัทธาเนาะ
และอนุโมทนาบุญกุศลด้วย
กะจะเข้าไป ตามจริงจะมีหลายอันเด้ก็สิมีน้ำอบ
ขอบพระคุณอนุโมทนาเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
น้ำหอมอีหยังสินะข้าวตอกข้าวเหนียวหมูปิ้งหลายๆอย่างอะทุกคน เฮาก็บ่รู้จักเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเห็นแค่
กราบไหว้สักการะ
ดอกไม้เฮากะเอาแต่ดอกไม้
ขอพรพระธาตุเสร็จแล้วก็ขอเรียนเชิญพี่น้อง
และตอนนี้กะ เข้ามาข้างใน อู้คนหลายเดี๋ยวเฮากลับกล้องมาเบิ่งทุกคน
ก็ขอเชิญนะครับ
นี่ อันนี้คือหลังจากเฮาเข้ามาแล้วนะทุกคน
ทำบุญทำกุศลกับวัดพระธาตุพนม ต่าง เรียนเชิญเลยนะครับ แล้ว ร่วมทำบุญร่วมทำกุศลนะกับวัดพระธาตุพนม เชิญเลยนะครับ
หลังจากเฮาเติมน้ำมันตะเกียงแล้ว
เจ้าภาพเจ้าศรัทธา
เฮาก็เข้ามาเนาะบัดทีนี้ อ๋อย่าง
ที่เราทั้งหลายได้น้อมจิตน้อมใจมา
ย่างวนประมาณสามรอบทุกคน เฮาก็มาแบบ
มาร่วมสร้างภาวนาทำกุศลกับวัดพระธาตุพนม
แดดเพียวๆเนาะทุกคน <laughs> ไป อันนี้เฮากะ
ก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านทุกคน
ป๊าด สูงใหญ่คักทุกคน
กราบไหว้ขอพรพระธาตุพนมเสร็จแล้วเชิญเลยนะครับ
ไปย่างมาถึงย่างนำกัน เอาบุญนำกันเด้อทุกคน
ทำบุญทำกุศลนะ ท่านใด ก็ไป กับคนใจดีเศรษฐี
ย่างครบสามรอบแล้วนะทุกคน เฮาก็สิมาไหว้เนาะ ซึ่งพระธาตุสิมีหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ด้าน เฮาสามารถไหว้ด้านใดก็ได้เนาะทุกคน แต่ ตอนนี้เฮา มาทางทิศเหนือ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ หม้องนี้แดด อ่า ฮ่มเพิ่นมาพอดีเนาะ ส่วนทางนี้คนก็สิหลายจักหน่อยเพราะว่าทุกคนก็สิมาไหว้หม้องที่เป็นฮ่มนะทุกคน เดี๋ยวเราสิเข้าไปไหว้นะ ตอนนี้คนหลายทุกคนเพราะมันก็ตรงกับวันอาทิตย์พร้อมทุกคน ไปไปไหว้ขอพรนำกัน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอ่า คำไหว้คำอธิษฐานเนาะทุกคน นี่ อันนี้ก็คือเป็นคาถาบูชาคำไหว้พระธาตุพนม คำไหว้ยอด อ๋อ ก็สิต่างกันเนาะทุกคน ไปเราเริ่ม โอเคทุกคนพระธาตุตรงนี้คือพระธาตุที่ใหญ่ที่สุดในอ่านครพนมเนาะซึ่งเป็นพระธาตุประจำวันเกิดก็คือวันอาทิตย์เพราะว่าอ่าน่าจะประมาณว่าสร้างอ่าพระธาตุตรงนี้ ก่อนหมู่ทุกคนแล้วหลังจากนั้นก็สิมีองค์เล็กๆตามอำเภอต่างๆ เนาะอันมีอยู่ประมาณเจ็ดถึงแปด พระธาตุน้อยๆนะทุกคนตามอำเภออำเภอเรณูอำเภอนาแกอย่างประมาณนี้อ่ะทุกคน อันนี้คือ เพิ่นสร้างโดยที่ว่า ตั้งแต่รู้สึกว่าจะเป็นรัชกาลที่แปดทุกคนสมัยสมัยอ่า สมัยอันอหย่างก่อน ยุคสีโคตรบองกำลังรุนเริงอ่ะทุกคนที่เชื่อมกับประเทศลาวแน่เนาะและการรู้สึกว่าจะเป็นวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยสิบแปด ก็เลยเกิดการล้มทลายลง ลงเบิดเลยทุกคนที่ได้ยินว่าอ่านว่าธาตุพนมล่มอ่ะนั่นแหละ แล้ววันนี้ก็เลยเกิดการ ชาวบ้านและก็ทุกคนก็เลยรวมเงินอ่าระดมทุน และก็สร้างใหม่สร้างใหม่แล้วก็สร้างแล้วเสร็จสิ้นใน วันที่ ยี่สิบสาม มีนาสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งใช้เวลาอยู่ประมาณ สิบแปด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สี่ปี อ๋อ ส่วนข้างใน ส่วนข้างในหลังจากที่เพิ่นอ่า เอามาเฮ็ดใหม่ก็คือครอบโต ครอบโตพระธาตุโตเก่า แล้วก็มีสิ่งของมีสิ่งมีสิ่งสำคัญน่ะ สิ่งที่เป็นมูลค่าราคาเป็นหมื่นๆชิ้นทุกคน โดยบรรจุพระอุรังคธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพิ่นเอามาจากชมพูทวีปพู้นล่ะว่าซั่น <laughs> แล้วก็อ่าคือส่วนของกระดูกส่วน ส่วนหน้าอกประมาณนี้ล่ะทุกคน อ่าแล้วก็มีพระมีอีหยังเพิ่นมาเฮ็ดพิธีพิธงพิธีเรียบร้อยเนาะ แล้วก็จนมาเป็นพระธาตุ ส่วนส่วนคนใดที่ได้มาเพิ่นบอกว่า ถ้าได้มากราบไหว้ฮอดเจ็ดเทื่อน่ะทุกคน จะเป็นถือว่าเป็นลูกของพระธาตุพนม แต่คันได้มาแค่เทื่อเดียวกันหรือว่าจั่งใดคันมีโอกาสได้มาทุกคนถือว่าเป็นเป็นอานิสงส์ผลบุญบักอย่างบักอย่างสูง เพราะว่าอยู่ตรงนี้คือเป็นพระธาตุที่ใหญ่ที่สุดในอ่าในภาคอีสานเฮาทุกคน มีความกว้างแต่ละด้านนี่ประมาณยี่สิบเอ้ยประมาณสิบสองมีความกว้างประมาณสิบสองจุดสามสามเมตร แต่ละด้านนะมีหนึ่งสองสามมีมีอยู่สี่ด้าน แล้วก็อ่าความสูงอยู่ที่ห้าสิบสามจุดหกเมตรป๊าดห้าสิบสามจุดหกเมตร ทุกคน คือตอนนี้เฮากลับกล้องก็บ่สามารถเห็นจอเต็ม ต้องกลับแล้วก็ต้องแพนขึ้นไปเพราะว่าสูงแฮงหน้าตอนนี้คนก็วนไปเวียนมา เดี๋ยวเราสิให้เบิ่งความงามของพระธาตุทุกคน ย่อขนาดลงมาเนาะ อันนี้คือไซส์อันอิฐสร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนาะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นไป แกะสลักเด้อทุกคน อันนี้คือเป็นยุค อ่า สมัยศรีโคตรบอง เอ้ย ศรีโคตรบูรณ์ อืม สูงสูงทุกคน อันนี้คือขนาดจริงเลย เดี๋ยวถอยหลังให้เบิ่ง ส่วนข้างๆก็สิมีนี่เนาะ มีมีอันเป็นแบบเนี้ย เนี่ย อย่าจุดใต้ตำตอ
ครับผม ถ้าจะทำบุญกับวัดกับพระธาตุมาหาผมตรงนี้เลยเขียนชื่อ ปัจจัยอธิษฐานหยอดตู้ถ้าจะทำบุญกับพระถวายสังฆทาน ปัจจัยเขียนชื่อจาหน้าทอง
ไม่เห็นน้ำอย่าเพ้อตัด อ่า อย่าเพ้อตัดไม้กระบอก
ระวังหมายก็ได้ปีห้าครับ
อันนี้ก็จะเป็น
ปีหกเก้าหรือปีเจ็ดศูนย์น่าจะเสร็จเลย
ไม่เห็นกระรอก อย่าเพ้อ
ขอบพระคุณนะครับ
ก๋งธนู
ต้องขอประทานอภัย
พยายาม
เป็นประกาศในแบบนี้ก็สะดุดอีกแล้ว
มาเดินเดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพเด้อ
ต้องขอประทานอภัยนะครับวัดอยู่ในการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่าง
เดี๋ยวจะลูกที่ทำบุญนะลูกเด้อลูกให้หลาน
จ้า
สวดสารยาง
อัน
แสงอรุณของพระ
กวง
อ๋อ จ้าสาธุ
กันผีกันภัยเรียกทรัพย์
อ๋อ อันหนูสนใจอันข้างหลังไหมแม่จ้าหลวงปู่
เพื่อมะขามหวานตรองโบราณลับเกิดเป็นกำหนดลำพญา
สิ่งดีๆมาใส่ตัวในตัวเด้อลูกเด้อ โอ้ยิติเอาจิตตังมันตังมันท่านนองกุมารสูงสูงเงินไหลของทองไหลมาไว้พ้นตีอย่างไว้ยาวเสียงเสียเพียมีแต่คนหักคนหลงคนตุคนลุ่มไหลมาที่มาเด้
ประการตาชายโขงเชื่อมโยงอินโดนี
สาธุ
อ
สาธุจ้ะ
นางสาววรรณกรสุโพ หนึ่งร้อยบาท
สุขกายสบายใจ
แล้วก็นางศิรวัฒน์เทศ
บารมีหลาย นี่ดึงมาแล้วกอดทางนี้
นางอภ
เออมันมันใช่กอด
รสามุก พร้อมครอบครัวหนึ่งร้อย
นั่น นี่
จังบ่เลือนเนาะ
บาทอาเรียนเชิญจ้าพี่น้อง
เออมันจะบ่รีมันบ่ไปได้มาบ่ได้บ่ได้ผูกหลายเทื่อ
ทำบุญทำกุศลตามศรัทธาของเรา
นะ ว่ามันยากก็ไปจุดนี่ออกนั่นตามนั้นแหละเออ
อ๋อจ้าขอโตไปต่อกันจ้าวันนี้นี่
จะมากจะน้อยจะร้อยจะพันนะ
เออ
นี่หลังจากนั้นก็คือ อยู่รอบๆข้างๆก็สิมี
ขอบคุณ
ตั้งเนาะ
อนุโมทนานางสมรัก
บ้านคอยเอื้อนตั้งเนาะทุกคน คือตั้งหรือว่าโต๊ะไม้นี่แหละ
บุตรหน้าบอนกันบ้าน
เอาไว้ให้ผู้เฒ่าเพิ่นนั่ง
ผู้น้องกีบุรีรัมย์มาแล้ว
บ่บ่ยอซื้อเอาไว้ให้คนที่ใดที่เมย
นะ ผู้ของฝากพี่น้องบุรีรัมย์
ผู้เฒ่าผู้โถที่นั่งกันนั่งพื้นบ่ได้น่ะนะก็สิมานั่งแต่ว่าหาก
บาทนะครับ
นั่งบ่ได้ดอกตอนนี้แดดแห้งแสบตาแห้งหลังจากนั้นคือ
ร้อยบาทและก็นางอภรบุญเนตรจาก
คอยกับผ้าเบิ่งแล้วทุกคนแดดแห้งแดดแห้งดีๆเดี๋ยวห้าพา
น้องกีบุรีรัมย์อีกหนึ่งร้อยบาท
อ้อมไปประเทศทุกคน ไปเบิ่งข้างนอกเนาะ
แล้วก็คุณบรรยง ประจักษ์จากเกษตรวิสัยร้อยเอ็ด
อันบัดทีนี้ก็จักเอาเกิบไว้ใส่บูทุกคน หาก่อน
ครับ ขอบคุณอนุโมทนา บุญวาสนา
อืม อืม สำบายดี อันนี้แต่งสุดของ ของนครพนมเลยบ่
อันนี้ของไทยเรนู
ไทยเรนู อันนี้มามาล่ำบ่
ลาหาทุนการศึกษา
อ๋อ มาทุกมื้อบ่
มาทุกเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดค่ะ
จากนี้ไปฮอดเรนูไก่อยู่บ่
ไกลเท่าไหร่ค่ะ
ประมาณจักโล
ใจ
อ๋อ อันนี้มาจากโมงเมื่อจักโมงมานี่
ตั้งแต่แปดโมงค่ะ
อ๋อ อันนี้สุดผู้ไทยเรนูเนาะ งามเนาะยืนให้เบิ่งแน่ <laughs> อ๋อ อันนี้คือ เป็นของสูตรเพิ่นเลยว่าหมุนให้เบิ่งดู <laughs> โดยงาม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 จักปีแล้ว สิบสองสิบสามปีโอ้กำลังเป็นสาวเนาะกำลังเป็นดอกโบขอบใจหลายๆ ส่วนอันนี้เราออกจากพระธาตุเนาะทุกคน นี่ ออกมาปุ๊บ ก็สิรับเลย เออ ตรงนี้จังเห็นพระธาตุทุกคนออกมามาไกลๆจังเห็น อ๋อ ตรงนี้คือคำบูชาศรีสัตนคราชก็คือองค์เดียวกันที่อยู่เมื่อกี้อ่ะทุกคนอ่าพญานาคเจ็ดเศียรที่อยู่อ่าริมน้ำโขงอ่ะพญานาคเอ่อศรีสัตนคราชนี่คือพญานาคที่มาจากเมืองลาวทุกคนมีเจ็ดเศียรแล้วก็มีองค์สีสีทองเนาะทุกคน อืม อันนี้เฮากะสีคอโตไปไหว้ขอพรสักครู่ทุกคนไปไปไหว้ขอพรน้ำเดียว
ของทางวัดพระธาตุพนมยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนทุกสายบุญ สายศรัทธาที่เดินทางเข้ามาสู่
อันนี้ปีวอกชื่อลิงมีใจ กรอกยิ่งไม่นิ่งสักครา แต่ปัญญาดีมีเชาไหวพริบชอบหยิบชอบฉวย <laughs> หาใครคบด้วย จริงใจไม่มีพะนะห่วย ไก่อยู่ใส่นอมันนี่ ไปหาไก่ก็ทุกคน อันนี้เห็นแล้วทุกคน ปีละกาชื่อไก่ ไม่ไว้ใจใคร เพราะถูกกินเนื้อ ไข่ก็ไม่เหลือ เป็นของจุนเจือแก่คนทั้งหลาย บอกยามเวลาถึงคราวางไวโถช่างทำได้เชือดไก่ให้ลิงดู <laughs> ว่ามาหมอดีเถอะวะจักปีแล้ว สิบปีจักปีแล้วคะ สิบปีคือเร็ว สวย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  โอเค ทุกคนตอนนี้คือเฮาออกจากพระธาตุแล้วเนาะเพราะว่าคนหลายแห่งแล้วก็สิมีสร้างภาพคันผู้ใดมาผู้เดียวคือคอยเยอะถ่ายรูปกับบ่ต้องคิดอีหยังหลายก็สิมีอ่าสร้างภาพนี่หลายแห้งทุกคนเพราะเพิ่นสิมีกล้องที่ดีถ่ายรูปของเฮาแล้วก็สิมีไฟผูกคองผูกแขนมีหลายๆอย่างคือเฮ็ดบุญอยู่นี่จบครบทุกอย่าง โอเค มื้อนี้เฮาก็สิเดินทางกลับมุกดาหารต่อทุกคน พอไว้ส่ำนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย